สวัสดีครับ ผมยินดีที่จะประกาศให้ทุกคนทราบว่า วันนี้ สหราชอาณาจักรมีวัคซีนโควิด สิบเก้า บริจาคให้ประเทศไทยได้จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดส วัคซีนนี้ผลิตโดยบริษัท แอสตราเซเนกา ในสหราชอาณาจักร และจะส่งมาถึงประเทศไทยภายในหนึ่งหรือสองสัปดาห์ ตั้งแต่เริ่มมีการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า สหราชอาณาจักรก็ได้หาทางนำทั่วโลกต่อสู้เพื่อปกป้องผู้คนจากโรคร้าย กว่าหนึ่งปีมาแล้วที่เราได้ให้ทุนสนับสนุนการพัฒนาวัคซีน Oxford AstraZeneca โดยยึดหลักว่าวัคซีนนี้จะต้องแจกจ่ายให้ทั่วโลกในราคาทุนโดยไม่หากำไร เป้าหมายเดียวคือขอให้กระจายวัคซีนนี้ไปทั่วโลกอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม วัคซีนนี้มีประสิทธิภาพสูง และจนถึงปัจจุบันก็มีการฉีดวัคซีนนี้ไปแล้วมากกว่า ห้าร้อย ล้านโดสใน หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ และเนื่องจากโครงการวัคซีนในสหราชอาณาจักรประสบความสำเร็จอย่างมาก ขณะนี้เราจึงมีวัคซีนพอที่จะส่งต่อให้กับประเทศอื่นๆ เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างไทยและสหราชอาณาจักร ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่จะได้รับบริจาควัคซีนเหล่านี้ ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการระบาดอย่างสาหัสเช่นนี้ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าสหราชอาณาจักรจะอยู่เคียงข้างประเทศไทยเสมอ ขอบคุณครับ